เปลี่ยนแปลงชีวิต ด้วยคำมหัศจรรย์ พบปาฏิหาริย์ของการขอบคุณ พบปาฏิหาริย์ของการสำนึกรู้คุณ แค่คุณรู้ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกใบนี้ที่ไม่ควรค่าแก่การขอบคุณ สิ่งที่ควรทำ รู้สึกถึงความขอบคุณ จริงๆ ในเวลาก่อนนอน ใช้เวลาเพื่อที่จะคิดถึงสิ่งที่ควรขอบคุณ และย้ำอีกครั้ง เมื่อตอนตื่นนอนยามเช้า สองเวลาทองที่คุณสามารถตอกย้ำและฝังความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกขอบคุณ และรู้สึกถึงความสำนึกรู้คุณ เพื่อที่จะชักนำให้คุณได้พบเจอ ได้รับสิ่งดีๆ ในชีวิตคุณตั้งแต่เช้า สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อคุณรู้ว่าคุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ใช้เวลาก่อนนอนในทุกๆคืน และใช้เวลาในตอนเช้าทุกๆเช้า เพื่อที่จะพูดตามหรือคิดถึงคำพูดดีๆ ที่กำลังจะบอกว่าคุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ส่งคำพูดดีๆ สู่จิตใต้สำนึก เพื่อเป็นการขอบคุณ และตอกย้ำตัวเองสำหรับคำพูดดีๆ ใช้คำพูดที่ให้มาในคลิปนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะขอบคุณตามความรู้สึกของคุณก็ได้ ฉันขอบคุณลมหายใจของฉัน ที่เป็นตัวยืนยันว่าฉันยังคงมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ฉันขอบคุณร่างกายของฉัน อวัยวะทุกส่วนของร่างกายฉัน ที่แข็งแรง สมบูรณ์ ฉันขอบคุณจิตใจของฉัน ที่ทรงพลัง มีความกล้า มีเมตตา มีความใจดี จิตใจของฉันเข้มแข็ง และทรงพลัง ฉันขอบคุณพลังงานดีๆ ที่อยู่ในตัวฉัน และรอบๆตัวฉัน ฉันขอบคุณสิ่งแวดล้อมที่ดี อากาศที่ดี ดวงดาว ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ จักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่ล้วนประกอบกัน เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีสำหรับฉัน ฉันขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของฉัน ฉันขอบคุณเวลาทุกวินาทีที่ฉันได้ใช้ไปอย่างรู้คุณค่า ฉันไม่เคยปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ เวลาทุกวินาทีมีค่าที่สุด และฉันใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุด ฉันขอบคุณจิตใจตัวเอง ขอบคุณความรักในตัวเอง และมันทำให้ฉันรักคนอื่นด้วย ฉันขอบคุณความเชื่อมั่นในตัวเอง และความเชื่อมั่นในจิตวิญญาณ ฉันขอบคุณความอดทนของฉัน ที่ทำให้ฉันเดินหน้า สามารถเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ฉันเดินหน้าเพื่อค้นพบเป้าหมายในชีวิตของฉัน และเดินหน้าเพื่อความสำเร็จที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณความมีวินัยของฉัน ที่ทำให้ฉันทำทุกอย่างต่อไปอย่างมุ่งมั่น ฉันขอบคุณทุกแรงบันดาลใจของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเป้าหมายและเดินหน้าสู่เป้าหมายอย่างไม่หยุดยั้ง ฉันขอบคุณกำลังใจที่ดีจากตัวเอง และจากรอบข้างที่ส่งกำลังใจมา และฉันสัมผัสได้ ฉันขอบคุณความเข้าใจในชีวิต ที่ทำให้ฉันใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ฉันขอบคุณพลังงาน พลังอันแสนวิเศษที่ทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีขึ้นตลอดเวลา ฉันขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนให้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ เงินมากมาย หาง่าย สบายสบาย เงินทองไหลมาเทมา ทุกธุรกิจการงาน ฉันมีแต่การเจริญเติบโต ก้าวหน้า มั่งคั่ง ร่ำรวย รุ่งเรือง ฉันได้รับเงินทองมากมาย สมกับที่ฉันตั้งใจ ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ที่คิดและดึงดูดแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต สมองเงินล้าน ที่คิดและทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตก้าวหน้า สมองเงินล้าน ที่ทำให้ชีวิตทุกวันนี้ มีอนาคตที่ดี และสามารถที่จะถึงเป้าหมายได้อย่างมนุษย์เงินล้าน ฉันขอบคุณทัศนคติที่ดีของฉัน ที่ทำให้ฉันมองโลกอย่างเข้าใจ มองโลกเห็นความเป็นไปได้ มองโลกเห็นความมหัศจรรย์ที่ชีวิตสามารถเดินหน้าและก้าวหน้าได้อย่างงดงาม ขอบคุณจักรวาลที่บันดาลสิ่งที่ดีทุกสิ่งให้กับฉัน ขอบคุณความเชื่อในตัวเอง ขอบคุณพลังงานดีๆในตัวเอง ขอบคุณที่ฉันมองทุกอย่างเห็นความเป็นไปได้ ขอบคุณตัวเองที่พัฒนาความรู้ ความสามารถ ความเชื่อ และพัฒนาจิตใจให้ก้าวไปในทางที่ดี ขอบคุณความเชื่อมั่นในตัวเอง ขอบคุณที่เชื่อในสิ่งที่ดี เชื่อในความเป็นไปได้ และเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ฉันจัดการได้ ไม่มีอะไรบังเอิญ ฉันจงใจ ฉันเหมาะสม ฉันคู่ควร และฉันได้รับทุกสิ่งที่ดี ทุกๆอย่างเท่าที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณลมหายใจของฉัน ที่เป็นตัวยืนยันว่าฉันยังคงมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ฉันขอบคุณร่างกายของฉัน อวัยวะทุกส่วนของร่างกายฉัน ที่แข็งแรง สมบูรณ์ ฉันขอบคุณจิตใจของฉัน ที่ทรงพลัง มีความกล้า มีเมตตา มีความใจดี จิตใจของฉันเข้มแข็ง และทรงพลัง ฉันขอบคุณพลังงานดีๆ ที่อยู่ในตัวฉัน และรอบๆตัวฉัน ฉันขอบคุณสิ่งแวดล้อมที่ดี อากาศที่ดี ดวงดาว ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ จักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่ล้วนประกอบกัน เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีสำหรับฉัน ฉันขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของฉัน ฉันขอบคุณเวลาทุกวินาทีที่ฉันได้ใช้ไปอย่างรู้คุณค่า ฉันไม่เคยปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ เวลาทุกวินาทีมีค่าที่สุด และฉันใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุด ฉันขอบคุณจิตใจตัวเอง ขอบคุณความรักในตัวเอง และมันทำให้ฉันรักคนอื่นด้วย ฉันขอบคุณความเชื่อมั่นในตัวเอง และความเชื่อมั่นในจิตวิญญาณ ฉันขอบคุณความอดทนของฉัน ที่ทำให้ฉันเดินหน้า สามารถเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ฉันเดินหน้าเพื่อค้นพบเป้าหมายในชีวิตของฉัน และเดินหน้าเพื่อความสำเร็จที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณความมีวินัยของฉัน ที่ทำให้ฉันทำทุกอย่างต่อไปอย่างมุ่งมั่น ขอบคุณพลังงานดีๆในชีวิต ที่มีและเติมเต็มให้ชีวิตฉันเดินหน้าด้วยพลังงานที่ดี ฉันรับมอบ ฉันเชื่อมต่อ ฉันได้รับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ